เนยนิวคิม วันนี้วันอะไร
วันลอยกระทง
เหรอ
พระจันทร์เต็มดวง
เราจะดูพระจันทร์เต็มดวงอ๋อ
พระจันทร์เต็มดวง
เดี๋ยวเรา
ไปลอยกระทงกัน
ไปลอยกระทงกันดีกว่าไหม
ได้
ไปซื้อกระทงกี่อัน
สอง
งั้นนำไปเลย ไปคิมนิว ตอนนี้กำลังไปหาซื้อกระทง ไปเดินไปที่ริมน้ำนะ นิว หาซื้อกระทงที่ไหนอะ มา เกม นี่
เพื่อนหนู
ก็อ้าว หาซื้อกระทง ไปหาซื้อกระทงไปเดี๋ยว ไป ตอนนี้เรากำลังมาที่ชายน้ำเห็นไหมคนเยอะแยะเลย
ท่าน้ำทั้งสองท่านที่
เยอะมาก
ให้บริการ น้องๆก็ขอให้
คนเยอะมากเลยอ่ะ มาเร็วกันเปล่า
น้องๆระมัดระวัง
จะมาเร็วกันไหมเปล่า
ลงไป ลอย
ไปหาดูกระทงได้ไปแมว
ที่
ไปไหนลูก
ได้พอสมควรไม่
เจอกระทงแล้วเหรอ
เรื่อง
ฮะนิว
ท่าน้ำที่จะพังถล่มลงไปนะครับ
คิม อันไหน
ให้ระวังแต่ตัวของน้องเองนะครับอาจจะลื่น
กี่บาท ใช่เหรอ 20 บาทเองเหรอ
พลัดตกลงไปได้นะครับก็ขอให้ระวังกันด้วยนะครับ
กี่บาทนิวคิม ปีนี้เราไม่ได้ทำเนาะ
เวลาเดินถอยหน้าถอยหลังอาจจะกระแทกกันตกลงไปในสระได้นะครับก็ขอระมัดระวังกันนะครับมีท่านที่
เราไม่ได้ทำกระทงเนาะ เราซื้อเอา กระทงเยอะมากเลยดู
ลงลอย
เอาไหนดี
กระทงขอขมาพระแม่คงคาเทวีแห่งสายน้ำ
เนยไหนลูก เอาสองอันสองอันแมว
ขอได้สิ่งดีๆกลับไปทุกๆคนนะครับที่เข้ามายังตลาดสุโขตีในวันนี้
สองอันสองอันสอง สองอันแล้วสองอันพอ สองอัน ไปหยิบไปหยิบ
ช่วย
ไปเลือกเลยเลือกเลย เลือกสักอันหนึ่งก็ได้อันหนึ่ง
น้องๆท่านใดไม่ผ่านแล้วก็เปลี่ยนที่
ลอยด้วยกันลอยด้วยกัน
มานะครับไม่ต้องรีบนะครับใจเย็นๆนะครับเราให้ท่านผ่านไปถึงจริงหรือว่าเป็น
ตอนนี้กำลังหากระทงนะ ได้กระทงแล้ว
ท่านลอยกระทงแล้ว
กระทงสองอันใช่ไหม
ท่านมาอาจจะยังไม่รู้ว่าเรามีสองอย่างนะครับมีทั้งลอยกระทง
โอเคได้กระทงแล้วคิมได้กระทงแล้ว
ขอความ
จ่ายตังก่อนไปจ่ายตังอะไรนะ
ของเรานะฮะขอ
คิมลอยกับแม่ได้ไหม
ครอบครัวมีความสุขร่ำรวยนะครับที่มาในงานตลาดสุโขตีของเรานะครับ
อ้าวแล้วลอยกับใคร มาคิมอยากลอยกับใคร มาคิม
มีความสุขหา
คิมลอยกับใครดีลิมกับใคร
ถูกหวย
เนยลอยกับน้องนะ
ร่ำรวยร่ำรวยยิ่งยิ่งขึ้นไปนะครับ
นิวลอยกับแม่นะ อ่ะไปริมน้ำกันเร็ว
ไม่รีบนะครับท่านได้ลอยแน่นอนนะครับเมื่อท่านมีกระทงอยู่ในมือแล้ววันนี้
คนเยอะมาก คนเยอะไหม คนเยอะมากเลยอ่ะ
ครับคืนนี้ท่านได้ลอยแน่นอนนะครับมีเวลาเยอะครับ
เนยนิวไปแล้วไอ้คิม
ตอนนี้ยังไม่ 2 ทุ่มเลย
เนยไปแล้วน่ะ
ประมาณทุ่ม 45 เองยังเหรอ
ไป คิมจะลอยกับใครลูก
เพราะว่าพื้นที่เรา
ลอยคนเดียวเหรอ
สะอาด
ให้พี่เนยช่วยถือเดี๋ยวหล่นลงไป
ใช้พื้นที่เมื่อท่านกลับ
เดี๋ยวหล่นน้ำลงไปนะ
ก็ขอให้ นำขยะของท่านที่ท่านนำมากิน
ไม่ ไปยืมเขาก็ได้
มา
ไป
ขอให้เที่ยวงานกันอย่างมีความสุขนะครับระวังบุตรหลานด้วยนะครับอย่างที่ผมย้ำเตือน
ตรงนี้เยอะเลยอ่ะเนย เนยนิว เนี่ยตรงเนี้ย
ระวังบุตรหลานท่านด้วย อย่าให้ห่างจากเรานะครับบุตรหลานของเราเด็กๆเขายังไม่รู้ภาษาเขาอาจจะตื่นกับคนเยอะๆหรือตื่นกับแสงสี
มาตรงนี้ตรงนี้ เนี่ยตรงเนี้ย เนี่ย เห็นไหมเนี่ย ไปจุดไฟก่อนจุดไฟก่อนเร็วไปครีมจุดไฟลูกไป
อาจจะพลัดหลงกับ
เนยนิวครีมได้ยัง
ปลอดภัยทุกสิ่งทุกอย่างที่จอดรถที่
เดินมาตรงนี้
นั่งที่เดินม
มาไปีลอยเดี๋ยวถ่าย
ที่ให้เรานั่งกินแบบเดินสบายๆเลยนะฮะสะอาด
ดูน้องด้วยนะ นิวดูน้องด้วยนะ
และปลอดภัยนะครับทุกสิ่งทุกอย่าง
ไปลอยกระทงเนี่ย
พ่อค้าแม่ค้าของเราก็
ไป
ยินดีต้อนรับทุกท่าน
โอเค ไปลงเลย
วันที่มีงานไม่มีงานเราก็เปิดทุกวันนะครับท่านขอให้มาสนับสนุนพวกเราด้วย
มาแล้ว เอาค่อยๆลอยค่อยๆลอย จับน้องไว้จับน้องไว้ เฮ้ยขอพรขอพร เร็วขอพรเร็วคิม ขอพรก่อนนะให้เรียนเก่งๆค่อยๆลอย โอเค นิว โอเค โอเคเสร็จแล้วเนาะ โอเคไหม
เสร็จแล้ว
ไป บอกให้เพื่อนๆไปลอยกระทงได้
โอเค
ไปเพื่อนไปลอยกระทงกันนะ กระทงลอยไปยังเนย กระทงลอยไปยังกระทงลอยไปยัง
ลอยไปแล้ว
ไหนคีได้ไปคี กระทงไปแล้ว โอเคปิดคลิปแล้วบ๊ายบายแล้วบ๊ายบายปิดคลิปแล้วบ๊ายบาย